สวัสดีครับ winyou sale ตลาด Online Trade Export แอดมินแก๊ง Friendship โอ ท็อป เอส เอ็ม อี Knowledge ความรู้ครับ วันนี้คลิปนี้จะมาสอน อันนี้อยู่โปรแกรม Capcut นะครับ อันนี้ภาพมีรูปเดียวเลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปฮะ เดี๋ยวดูเครื่องมือตัวแรกก่อน นี่นะอยู่ Capcut นี่นะ นี่ภาพรูปเดียวนะครับผม เข้ามา อันนี้ผมใส่เพลงไปแล้วนะครับ ใส่เพลงไปแล้ว ใส่ตัวสอนไปแล้ว น้ำวิ่งมาเลยนี่ โอเค อันนี้เราจะเปลี่ยนรูปมาที่แก้ไขครับ ไปที่ไหนต่อ สไตล์อันใหม่เลย เป็นฟังก์ชันใหม่ของ Capcut นะครับ อ่ะ อันแรก Auto Fill
ผิดที่เพลอรักเธอไปแล้วจนหมด
เขาจะสร้างฉากหลังให้เรา ทั้งที่เราไม่มีฉากหลังนะ ให้เอาอีกอันหนึ่งนี่ กลายไปอยู่เรือเลยครับ กลายไปอยู่เรือเลย เป็นไงล่ะ เป็นไง เท่ไปเลย มีอีกหลายอันนะ เป็นตัวเป็นคนอะไรก็มี อ่า เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ เป็นไง เพิ่มมาเฉย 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 <laughs> เท่ไปเลย อ่ะ ขอแนวบ้านหน่อย ขอแนวน้ำบาน เดี๋ยวว่ากันไป นะครับ นี่ winyou sale ตลาด Online กลายเป็น วิน บาสเกต นะครับ บาสเกตบอลด้วย เนี่ยไม่มีบาสเกต เดี๋ยวจะเป็นตะกงตะกร้าอะไรไปซะก่อน โอเค นะครับ เสร็จแล้วอันนี้เราก็เลือกถูกไปนะ เราก็แนวแนวนี้นะครับ ดูดิกลายเป็นบาสเกตบอลไปแล้ว เดี๋ยวผมไปใส่คลิป อ่ะ ไม่ใช่ใส่คลิป ใส่รูปเพิ่มตรงนี้ ใส่รูปเพิ่ม เอารูปเมื่อกี้อยู่ไหนวะ นี่ อ่ะ นำเข้าเพิ่มอีก เห็นไหม มันมีแค่เนี้ย โอเค เดี๋ยวผมใส่เสียงเพิ่มไปด้วยที่อัดไว้นะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ฉัน ต่อให้มันรักเธอมากแค่ไหนก็คงไม่สำคัญ